เวลาเราทำเมอแรงเสร็จแล้วมันก็กระดาษมันงอขึ้นมามันทำให้เมอแรงเรางอนะรู้ไหม ต้องปิดแบบนี้แล้วนี่ป๊าใช้ดินสอเขียน เขียนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็กลับกระดาษให้มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะบีบเมอแรงบนนี้ เราไปตีเมอแรงก่อน เมอแรงที่เราตีก็คือไข่ขาว กับน้ำตาลทราย ไปตีน้ำตาลทรายอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ไป ดูนะเมอแรงเราตีด้วยตะกร้อนะถ้าใครซื้อเครื่องป๊าจำไว้ตีตะกร้อเนี่ยใช้เบอร์2.5อย่างหนึ่งที่ป๊าละเอียดอ่อนก็คือทุกครั้งที่ตีป๊าจะยกหม้อเห็นไหม เพื่อให้มันตีถึงก้น ดังนั้นเค้กเราเนี่ยจะฟูมากกว่าคนอื่นเขานะ ที่มันฟูมากกว่าคนอื่นเพราะหนึ่งเราก็ยกหม้อด้วยแหละอย่าลืมนะป๊าบอกให้ตีเป็นอะไรนะเป็นฟองละเอียดแล้วก็ตีต่อไปจนมันมีก้อนก้อนใหญ่ๆกระเด็นมาติดข้างหม้อถึงใส่น้ำตาลนะ